สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องเป็นพระ งบน้ำอ้อยนะครับ ของหลวงพ่อยิ้ม วัดเจ้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะก็ เก่าๆเดิมๆนะครับนะ เป็นงบน้ำอ้อยนะครับ ของหลวงพ่อยิ้มนะครับ วัดเจ้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับแต่ก่อนนะแต่ก่อนการเล่นพระนะนะครับ มันจะมีคำคำหนึ่งนะครับ ที่ เรามักจะได้กินนะครับ ก็คือหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ ท่านเป็นสหธรรมิกนะครับ ที่ สนิทสนมกับหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโค แล้วก็หลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ ก็คือเป็นสามสิงห์นะครับ เมืองอยุธยา นะครับ ที่ ที่คนจะพูดถึงกันนะครับ แล้วก็มันจะมีคำหนึ่งนะที่ คนมักมักกล่าวถึงนะครับ ของพระ ทั้งสามหลวงพ่อนี้นะนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ก็คือ พระหมอหลวงพ่อปาน เกจิอาจารย์ หลวงพ่อจงนะครับ เมตตาไหลหลง หลวงพ่อยิ้มนี่นะครับ ก็คือ หลวงพ่อปานนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับ วัดบางนมโคท่านจะเป็นเหมือนท่านเก่งทางด้านหมอยานะนะครับ ทางว่านสมุนไพรนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อจงก็คือเกจิอาจารย์หลวงพ่อจงก็คือท่านจะเป็น สาย คาถาอาคมนะนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ แล้วก็เมตตาไหลหลง <coughs> หลวงพ่อยิ้มนะครับ ก็คือหลวงพ่อหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดเนี่ยนะครับ ท่านจะเก่งด้าน เมตตามหานิยมนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านหลังดูง่ายนะเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นรอย กระดานนะครับนี่ นะครับ เกิดจากการสร้างนะนะครับ การกดพิมพ์นะครับ ก็เพื่อนๆพี่ฟังมานะครับ ก็อาจจะงงว่าเอาท่านไปสนิทสนมกันยังไงนะครับ ก็คือสมัยก่อนนะครับ วัดเจ้าเจ็ดนะครับ เหมือนเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะ จะมี หลวงปู่จีนนะวัดเจ้าเจ็ดนะครับ ท่านเป็นเหมือนเจ้าสำนักนะครับผม เป็นเจ้าสำนักที่เปิดสอนเกจิอาจารย์ทั่วๆไปนะครับ แล้ว หลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ ท่านก็เป็นพระอยู่ในวัดเจ้าเจ็ดอยู่แล้วนะครับ แล้วหลวงพ่อจงนะครับ หลวงพ่อจงวัดต่างนอก แล้วก็หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ ท่าน มาเรียนกับหลวงปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดครับ ที่ที่วัดเจ้าเจ็ดนะครับ ก็เลยให้ทั้งสามเกจิเนี่ยนะครับ ท่านสนิทเป็นสนิทสนมกันนะครับ แล้วก็เป็นสหธรรมิก แล้วก็แลกเปลี่ยนวิชากันนะครับ เพราะท่านเป็นพระในยุคเดียวกันนะครับ ผมเป็นพระอยู่ในยุคเดียวกันนะครับ ก็หลวงพ่อปานท่านอายุสั้นหน่อยนะ ท่านมรณภาพปีสองสี่แปดหนึ่งนะครับผม แล้วก็หลวงปู่ยิ้มนะครับ วัดเจ้าเจ็ดมรณภาพปีสองสี่เก้าเก้านะครับผมแล้วก็หลวงพ่อจงนะท่านอายุยืนหน่อยก็ประมาณสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ แต่ท่านเป็นเกจิในยุคเดียวกันนะครับผมนี่นะครับ ก็พูดกันตรงๆนะครับสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนนะก็โอ้หลายปีอ่ะน่าน่าจะสิบปีนะครับ งบน้ำอ้อยหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ ผมเจอเจอบ่อยนะคุณพี่นะครับเจอบ่อยนะครับ ก็ราคาเล่นหาก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับเนาะเจอบ่อยนะครับ แล้วตอนนี้เหมือน อย่างว่านะหลวงพ่อปานบางนมโคนะครับหลวงพ่อจงหน้าต่างนอกนะนะครับ เขาก็ดังมานานแล้วนะครับเนาะเขาก็ดังมานานแล้วนะครับแล้วตอนนี้มันก็แบบ คนก็เริ่มแบบ มันมีสื่อนะคุณพี่นะครับคนก็เริ่มศึกษานะครับเนาะว่าอ้าว สหธรรมิกนะครับสหธรรมิกเขาจะยอมรับกันเป็นสหธรรมิกเป็นเหมือนเพื่อนนะครับ วิชาก็ต้องใกล้เคียงกันนะครับผมแล้วก็เลยมีเนี่ยครับเนาะ เพราะคนคนอยุธยานะครับเขามีคำที่ผมบอกมา เมื่อกี้นะครับนานแล้วนะเพื่อนๆพี่นะครับ ที่ว่านะครับพระหมอหลวงพ่อปานนะครับเกจิอาจารย์หลวงพ่อจงเมตตาไหลหลวงหลวงพ่อยิ้มเนี่ยครับ นะครับก็ทำให้คนรู้จักหลวงพ่อยิ้มนะนะครับแล้วก็มาศึกษาหลวงพ่อยิ้มว่าเออท่าน เป็นเกจิที่มีครูบาอาจารย์นะครับแล้วของท่านก็มีประสบการณ์ในสงครามอินโดสงครามอินโดจีนนะนะครับ อย่างมากมายนะคนก็เลยมาใช้นะครับคนก็เลยมาเก็บมาอะไรนะครับ ทุกวันนี้อย่าว่าหายากเลยครับ หาไม่เจอแล้วนะครับเนาะ เกเยอะนะครับเพื่อนๆพี่เกเยอะนะครับเกเยอะนะครับ เกเยอะเลยนะครับผมเกมันจะเป็นงานใหม่ๆนะครับแต่นะครับ เนี่ยผมเพิ่งจะเจอในรอบอูน่าจะรอบหลายปีนะนะครับที่ดูง่ายนะเพื่อนๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับพระเนื้อดินผมพูดตลอดนะครับผมไม่ได้เก่งทุกสาย พระเนื้อดินผมไม่เก่งเลยนะครับแต่ผมจะเอาองค์ที่ดูง่ายจริงๆนะครับผม อ่าเพื่อนๆพี่อาจจะงงว่าอ้าวทำไมผมมีองค์ครูเนื้อดินแล้วทำไมถึง ทำไมถึงว่าดูเนื้อดินไม่เป็นนะเพื่อนๆพี่นะครับ ดินนะครับดินแต่ละอย่างแต่ละที่ในประเทศไทยมันไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆพี่นะครับ ดิน สุโขทัยดินกำแพงอีกอย่างนะครับผมดินสุพรรณอีกอย่างดินพิษโลกอีกอย่างนะครับ ดินนาดูนอีกอย่างนะครับ มันอยู่ที่ มันอยู่ที่แบบวิธีการทำด้วยแล้วก็การอะไรของดินด้วยนะครับผม ก็ดินกำแพงอ่ะมันจะออกมันๆเห็นไหมครับ มันจะเป็นวรรณะดินด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่ามีองค์ครูแล้วมันจะดูได้นะครับแต่ผงอ่ะ <coughs> ผงว่านอะไรอย่างเงี้ย มันทำเหมือนกันทั้งประเทศอ่ะคุณวีนะครับ มันเป็นองค์ครูได้นะครับเพราะผงก็คือผงว่านก็คือว่านนะครับแต่ดินน่ะ มันคนละอย่างนะครับดินมันคนละที่นะครับมันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ต้องดู กันไปนะนะครับก็มาครับพี่ๆมาชมกันนะ นี่นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับท่านสร้างโดยนะครับ แดดมานะครับพี่ ท่านสร้างโดยที่ ท่านสร้างโดยที่เอาดินมาเผานะนะครับก็มี ชัดไหมครับเดี๋ยวนะ ก็จะมีวันนะนะครับของ ดินเผานะพี่ๆนะครับดินเผานะครับแล้วก็เห็นไหมครับมี มีไข่นะครับโผล่ขึ้นในดินนะนะครับ ไข่นวลดินนะครับนี่ มาลงกล้องดีกว่านะพี่ๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไข่มวลดินปกคลุมขาวๆนะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ดูนะครับ แขนนะนะครับความคมความอะไรนะครับ นี่นะครับเป็นเส้นสายนะนะครับ สวยงามนะครับเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ขอบ นี่นะครับเห็นไหมครับ ความแห้งความเก่านะครับแล้วก็นี่ ของหลวงพ่อยิ้มนะวัดเจ้าเจ็ดนะครับที่ผมว่าที่ทำให้ดูง่ายนะนะครับเนี่ยเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นรอยกระดานนะครับ รอยกระดานนะครับเกิดจาก เกิดจาก กรรมกรรมวิธีการสร้างนะครับ ก็คือท่านนะครับท่านจะเอาดินมาแล้วก็กดพิมพ์นะครับ กดพิมพ์กับ ไม้กระดานนะเพื่อนๆพี่นะครับสมัยก่อนก็บ้านคนก็บ้านไม้บ้านอะไรนะครับกุฏงกุฏิวัดอะไรอย่างนี้นะครับเนาะศาลงศาลานะครับก็จะเป็นไม้นะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วท่านเอา เนี่ยครับเอาด้านหลังนะเอาด้านหลัง ไปกับไม้กระดานนะแล้วก็กดพิมพ์เข้าไปนะครับ นี่นะครับมันก็เลยจะเป็นเนี่ยเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ ทำให้ดูง่ายตรงนี้แหละครับนะเป็นไม้กระดานร่องรอยของไม้กระดานที่เขาวางไว้แล้วก็กดพิมพ์นะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ กดพิมพ์เสร็จเขาก็ เอาไปตากให้แห้งนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ย เพื่อนๆพี่ดูขอบเห็นไหมครับเนาะเขากดมาเห็นไหมครับ เนี่ยดูขอบปิ้นนะนะครับ อย่างที่บอกนะครับเขากดมานะฮะ เขากดมากับไม้กระดานเห็นไหมครับมันก็เลยปิ้นข้างหลังนะครับเนี่ยนะครับ นี่เพื่อนๆพี่ดูนะครับ ไขตามผิวผ้านะครับนะธรรมชาติความเก่านะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็นะครับอยากให้ดูอีกอย่างความแห้งนะครับนะ ความแห้งเนี่ยนะครับ มันเป็นธรรมชาติความเก่าของทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อนๆพี่นะครับว่านผงดิน โลหะนะครับมันจะเป็นความแห้งนะครับนะครับมันมีวันหน้าต่างกันนะครับ นะครับก็เช่นเคยนะเพื่อนๆพี่นะครับเล่นพระเก่านะครับก็ดูให้เก่านะครับ ดูให้เก่าดูเก่าให้เป็นนะครับนะครับไอ้ที่บอกว่าพระเก่าไอ้พระใหม่พระเก่าเก็บดีเก็บไม่ดีเก็บดีเก็บไม่ดี ดูเก่าไม่ได้ ผมก็ ยังไงดีอะ มันทุกสิ่งในโลกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอยากให้เพื่อนๆพี่ดูนะครับนะถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำที่ธรรมชาติสร้างมานะครับมันมีสิ่งไหนบ้างครับที่มันไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ ขนาดหินนะครับเนาะ หินมันยังเปลี่ยนอะนะครับ ถ้านะครับมันไม่เปลี่ยนได้ก็ต้องแบบเก็บกันแบบเหมือนไอ้ที่เป็นข่าวอะเพื่อนๆพี่นะครับสุสานจินปีฮ่องเต้นะครับที่ ที่แบบเขาไม่ให้อากาศเขาไม่ให้ลมเขาไม่ให้อะไรเข้าไปคือข้างในต้องเป็นอุณหภูมิเดียวกันตลอดด้วยนะ พูดง่ายๆเหมือนสุญญากาศนะครับต้องระดับนั้นเลยนะครับ แล้ว ผ้าทั่วไปนะครับมันอยู่ที่อากาศอยู่ที่ความร้อนชื้นอยู่ที่อุณหภูมินะครับขนาดพระกูต่างๆนะครับเขาเก็บยังไงมันยังมีความ มันยังแบบ มันยังมีความต่างเลยนะครับเพราะมันมีความชื้นมีอุณหภูมิอะไรเงี้ยตัวนี้แหละครับที่มันทำให้ มันทำให้เกิดธรรมชาติความเก่านะครับที่ ที่มันต้องเป็นไปอ่ะเพื่อนพี่นะครับ อุณหภูมิต่างยังไงเพื่อนพี่ก็ลองสมมุตินะเหมือนไข่แล้วกันนะเพื่อนพี่นะครับไปใส่น้ำนะ ถ้าอุณหภูมิเย็นเป็นน้ำแข็งนะไข่ข้างในมันจะเป็นยังไงครับ แต่ถ้าอุณหภูมิร้อนไข่และไข่ข้างในมันจะเป็นยังไงครับ อุณหภูมิปกติไข่ข้างในมันจะเป็นยังไงมันก็เหมือนกันนะเพื่อนพี่นะครับ แล้วมันต้องผ่านแบบ พระพวกนี้นะครับหลักเป็นร้อยปีนะนะครับการสร้างนะเพื่อนพี่นะครับ มันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุณหภูมิผ่านแดดผ่านลมมานะครับเนาะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่คำว่าธรรมชาติความเก่านะครับ ธรรมชาติความเก่ามันไม่ได้อยู่ที่ ธรรมชาติความเก่ามัน คือมันไม่ได้อยู่ที่เนื้อหาพระอย่างเดียวนะครับธรรมชาติความเก่ามันอยู่ที่การเก็บรักษาด้วยนะครับ ไม่งั้นคนเล่นพระเขาจะมีนะครับผิวหิ้งนะครับ สนิมกระป๋องนะครับ อันนั้นก็คือนะครับ ธรรมชาติความเก่าที่คนเขา อันนั้นธรรมชาติความเก่าที่เกิดจากการเก็บรักษานะครับนะ มันดูได้นะครับธรรมชาติความเก่านี้มันผมว่ามันจำเป็นนะครับถ้าบอกว่าไม่ต้องดูธรรมชาติความเก่า คือ พระมันเล่นไม่ได้แล้วนะครับเพราะอย่างอื่นมันทำได้หมดอะนะครับพิมพ์เพิ่มอะไรนะครับเนาะ มาอ่าพิมพ์มานะครับแบบพระใหม่ไงแก่มาเลยนะครับอ่าเป็นพระสมเด็จโตอย่างเงี้ยเป็นพระหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยพิมพ์ใช่นะ จ่ายตังค์คือความเก่าไม่ดูมัน เพื่อนพี่ยอมจ่ายไหมครับ นะครับแต่ผมก็ว่านะครับ ธรรมชาติความเก่ามันดูมันดูได้จริงครับมันจำเป็นที่ต้องดูแต่มันก็ต้องดูอย่างอื่นประกอบไปด้วยนะครับเนาะ ไม่ว่าจะพิมพ์นะครับ พิมพ์เนื้อหาอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ วิธีการสร้างอย่างนี้นะครับเนาะกาบหมากไอ้ไอ้หลังไม้กระดานอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องดูผสมไปด้วยนะครับ มันก็ต้องไปด้วยกันนะเพื่อนพี่นะครับไม่ใช่จะหัวชนฝาเอ้ยดูเก่าดูเก่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ ผมไม่ใช่คนรั้นอย่างนั้นนะคุณพี่นะครับแต่มันต้องไปด้วยกันเท่านั้นเองนะครับแต่บางคนมาตัดเลยว่า ไม่จำเป็นมันอยู่ที่การเก็บรักษานะครับเก่าใหม่มันดูไม่ได้เก็บดีมันก็ไม่เก่าหืม มันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีนะครับถ้ามันมีเรื่องอุณหภูมิเรื่องแดดเรื่องลมเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องนะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ คือมันต้องอยู่ในระบบสุญญากาศแบบจานอวกาศดาวเทียมนะครับไอ้ยานอวกาศระดับนั้นเลยนะครับที่มันถึงจะไม่มีผลกับ ความเก่าใหม่นะครับ มันเป็นสัจธรรมมันเป็นวงมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับมันเป็นของจริงนะครับพี่ๆลองดูได้นะ นะครับ นี่นะครับก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกดติดตามช่องผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ